สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องปัจจัยในการออม ดิฉันนางสาวจริยาพลทองมาก เลขที่ 39
ครับผมนายบัญชากันบัวเลขที่ 41 ครับ
ผมนายณัฐชัยคำพันธ์เลขที่ 40 ครับ
ดิฉันนางสาวมายาพรเลขที่ 26 ค่ะ
Through the cracks. Now I'm trying to get
ปัจจัยในการออมมี 4 ข้อดังนี้ ข้อ 1 ผลตอบแทนที่ผู้ออมได้รับจากการออม หมายความว่า ถ้ายิ่งผลตอบแทนในการออมเพิ่มมากขึ้นเท่าใดก็จะเป็นสิ่งดึงดูดใจให้บุคคลมีการออมมากขึ้นเพิ่มเท่านั้น เช่น ในภาวะรัฐบาลกำหนดให้ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำทุกประเภทลดลง ทั้งยังเก็บดอกเบี้ยภาษีเงินฝากอีก จึงทำให้ระดับเงินออมของธนาคารพาณิชย์มีแนวโน้มลดลงเป็นอย่างมาก
ข้อ 2 มูลค่าอำนาจซื้อของเงินในปัจจุบัน ผู้ออมตัดสินใจทำการออมมากขึ้นภายหลังจากการออมเงินพิจารณาอำนาจซื้อของเงินที่มีอยู่ในปัจจุบัน จะมีความแตกต่างจากมูลค่าของเงินในอนาคต หมายความว่าจำนวนเงิน 1 บาท ซื้อสินค้าและบริการได้จำนวนใกล้เคียง หรือเท่ากับการใช้เงิน 1 บาท ซื้อสินค้าหรือบริการในอีก 2-3 ปีข้างหน้า หรือมากกว่านั้น ในทางตรงข้าม ถ้าท่านว่าการออมเก็บเงินไว้ โดยไม่ยอมซื้อสินค้า ขณะที่ท่านอาจจะสูญเสียความพอใจที่ควรได้รับจากการออมสั่งซื้อสินค้า
ข้อ 3 รายได้ส่วนสุทธิบุคคล ผู้ที่มีรายได้เป็นประจำทุกเดือนในจำนวนที่ไม่มาก เช่น ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัทระดับต่ำ คนพวกนี้จะมีอัตราส่วนของเงินที่น้อย และมีจำนวนเงินออมที่น้อยจากรายได้ที่มีอยู่ ซึ่งต่างจากพวกผู้บริหารระดับสูงที่มีจำนวนเงินออมที่มากกว่า การเปลี่ยนแปลงรายได้ก็อาจจะเกิดขึ้นจากการเลื่อนตำแหน่งหรือหน้าที่การงานที่ดีขึ้น เงินก็จะมากขึ้น เงินออมก็จะมากขึ้นตามไปด้วย เพื่อป้องกันปัญหาด้านการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างที่เราทำงานได้ครับ
ข้อ 4 นะครับ ความแน่นอนของจำนวนรายได้ในอนาคตหลังการเกษียณอายุ ถ้าผู้มีรายได้ในอนาคตหลังการเกษียณอายุ รายได้ของท่านจึงควรเก็บเงินไว้อย่างไรจึงจะปลอดภัย การเก็บเงินไว้กับตนย่อมไม่ปลอดภัย และเป็นการสูญเสียรายได้ที่ควรได้รับดังนั้น เงินออมจึงเก็บรักษาไว้ที่ปลอดภัย โดยการฝากสถาบันการเงิน เช่น ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารออมสิน สหกรณ์ออมทรัพย์เป็นต้น